สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ โทร ศูนย์สอง สามแปดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดแปดแปด
กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับ Learn to Live เรียนให้รู้อยู่ให้เป็นช่วงที่ สาม นี้หลังจากที่เราได้ข้อมูลดีๆนะครับจากอาจารย์พิเชษฐ์แล้วก็จะมาติดตามกันในช่วงของ Live หรือว่าการอยู่ให้เป็นครับ
ใช่เพราะว่าคนที่เรากำลังจะไปพบเนี่ยนะคะเขาเป็นมะเร็ง
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ถ้าเราได้คุยกับเขานะเซนเขาจะเป็นคนที่รักษามาแทบทุกวิธีแล้วคือพูดง่ายๆวิธีฝรั่งมังค่าวิธีไทยวิธีเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์เขาเอาหมดละ
ครับ อืม ครับ
คือคนเราเนี่ยพอมันจะเป็นอะไรไปแต่คนเหล่านี้ในที่สุด
อืม
นะครับเมื่อเขาเนี่ยใช้ใช้ชีวิตเหมือนช่วงที่แล้วคือเรียนให้รู้เขาเริ่มเข้าใจได้ดีขึ้น
ครับ ครับ อา
เขาก็เลยอยู่เป็นพอเขาอยู่เป็นเนี่ยก็แปลว่าคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเราไปดูซิว่าเขาดีขึ้นยังไง
อืม ครับเพราะฉะนั้นไปชมพร้อมๆกันในช่วงนี้เลยครับ
ประมาณปลายปลายปีเดือนธันวาของศูนย์แปดผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันหนึ่งครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น สี่ห้าสิบ ปีเลยวันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดูมันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะมันบ่งชี้ว่าใช่เดือนสองเดือนกว่าจะรู้หมดว่าเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดีก้อนนั้นประมาณ สองจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดแปด คูณ สาม หรือไงประมาณนั้นคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับคุณมีก้อนหนึ่งที่ตับแต่ผมไปเจอมันก่อนโชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอพอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลยให้มาตรวจทุกๆสามเดือน MRI ก็ไปตรวจมาครั้งที่สามครึ่งสามเกือบนี่ใกล้จะครั้งที่สี่แล้วฮะแต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะมันคนกินหายเยอะมากไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ผมเชื่อเขาแล้วแต่ถ้ากินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะนะนะก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะแต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่หกสิบเจ็ดครึ่งผมกินของของของพี่เชษมาประมาณเขาก็จะว่า เจ็ดถึงแปด เดือนได้แล้วนะตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพี่เชษอยู่นะฮะก็ก็ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับผมนี่ผมก็คงคงจะฝากไว้กับพี่เชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพี่เชษคนเดียวนะฮะขอบคุณครับ
ผม ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ เพราะว่า สมบุกสมบันมาก ผมไม่ได้คือถ้าเป็นรถยนต์ก็ผมแหลกเลยบุกป่าผ่าดง คือผมใช้ชีวิตคุ้มมากนะครับ
ยังไงครับช่วย
ผมทำงานเยอะ ผมกินเหล้าเยอะ ผมสังคมเยอะ ผมเดินทางไปทั่วโลกบ่อยๆนะผมใช้ สมองเยอะใช้ความคิดเยอะ นะ แล้วก็ ชีวิตเจอรสชาติต่างๆหลายรูปแบบ ทั้งสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตสิ่งที่เลวที่สุดในโลกก็เจอเจอหมดนะฮะก็ผมถือว่า ก่อนที่จะป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย ชีวิตผม ร่างกายแล้วก็สมองเลย ใช้ ใช้เป็นหนักมากครับ ตอนนั้นใครเตือนก็ไม่เชื่อครับเพราะว่า มันมีความสุขแล้วก็ กลายเป็นความจำเป็นบางบางครั้งคิดว่าการกินเหล้าเป็นสิ่งจำเป็นที่จะควบคู่กับอาชีพของผม ผมค้าขายกับทั่วโลกแล้วก็ ในกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็ส่วนมากก็เป็น เป็นพวก อยู่ ความเป็นอยู่ที่ฟุ่ม ฟุ่ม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 เฟือยแล้วก็ฟุ่มเฟือยอยู่ชั้นสูงไฮโซกันกินเหล้าแพงๆกันเลยนะฮะ
ขายเพชร
ผมว่า ถึงใครจะเตือนก็คงจะหยุดไม่ได้แล้วอย่างพอทำไปสักพักเราก็เกิดชอบมันขึ้นมาใน ในวิถีทางชีวิตที่ทำอย่างนั้นเราก็ enjoy มันมากครับ เวลาไม่มีลูกค้าก็ไปเมากันเอง ครับเอาครั้งที่ถือว่าเยอะนะครั้งที่เยอะมากครับ ขวดสองขวดนะครั้งที่เยอะมากแล้วต่อครั้งอะนะ ครั้งที่น้อยก็อาจจะสัก หนึ่งส่วนสี่ขวดหรือไงอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าเฉลี่ยนอนประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งกว่านะฮะแล้วผมตื่นเช้าหกโมงเช้าก็ตื่น ครับถึงจะเมาแค่ไหนผมต้องตื่นหกโมงหกโมงครึ่งอะตื่น ผมเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบกินเหล้าเมาแล้วพรุ่งนี้ฉวยโอกาสตื่นสายหรือว่า ไม่ไปทำงานยังไง ไม่ได้ไงผมเป็น เป็นสร้างกฎให้ตัวเอง อยากจะเที่ยวก็ต้องทำงานได้นะครับมะเร็งมะเร็งเข้ามานี่ก็ต้องขอบคุณเหล้าเหมือนกันนะ มี มีคืนหนึ่งผมกินเมาจน เพลียมากร่างกายจะหมดแรงอยู่แล้ว ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า บอกหมอช่วย check up หน่อยผม เพลียมากเหนื่อยมากกินเหล้าเยอะไป เช็คทั้งระบบเลย ก็ตรวจอยู่ตรวจทุกอย่างเลยตรวจที่เป็นแพ็กเกจแพ็กเกจที่มีมากที่สุดนั้นนะ ไปเจอก้อนหนึ่งบอกที่ท้อง หมอบอกเอ๊ะต้องไปทำเอเอเออะไร อุลตราซาวด์ ก็จากจาก check up ธรรมดาไปทำอุลตราซาวด์บอกที่ท้อง อุลตราซาวด์ธรรมดาบอกมันไม่ใช่ท้องแล้วสินะมันอยู่ที่อื่นแล้ว ก็ต้องไปทำ MRI ทำ C scan ตามมาถึงได้เจอตัวมะเร็งอยู่ที่ตับ ชีวิตผมไม่เคยกลัวอะไรนะ ไม่เคยกลัวอะไรทั้งจะ คนนักเลงโตหรืออะไรขู่ฆ่าหรืออะไรแต่ไม่เคยโดนขู่ฆ่านะแต่พูดถึงอะไรผมไม่เคยกลัวอะไรอ่ะผมผ่านมาเยอะไม่เคยกลัวอะไร พอรู้ว่าเป็นมะเร็งก็ไม่กลัว นะสิ่งแรกที่บอกตัวเองที่ต้องทำคือไม่ให้ครอบครัวรู้ ไม่อยากให้คนกลัวคนอื่นจะกลัวกว่าเรา นะก็ปิดบังไม่ให้รู้นะ
ปิดเลยนะครับ
ปิดบังไม่ให้รู้ไม่รู้นะไม่รู้ จริงๆเขามารู้ตอนที่ผมใกล้ๆจะไปผ่าตัดนั่นแหละ แต่นั้นต้องบอกเขาหน่อยละมันใจเจิดไปหน่อยถ้าไม่บอกเขานะ แล้วก็ข้อที่หนึ่งคือปิดบังไม่ให้ใครรู้ข้อที่สองผม ก็เสียดายว่าเอ๊ะไอ้มะเร็งตับมันตายกันเยอะเนาะ มันตายกันเยอะเราจะตายแค่นี้เหรอ เหมือน เหมือนส่งผมไปเล่นฟุตบอลน่ะ เล่นสิบห้านาทีว่าออกมาได้แล้วเนี่ย มันยังไม่จบเกมเลย คืองานที่ทำอยู่ก็ยังอยากทำอยู่หลายอย่างอะนะยังอยากทำหลายอย่างเอ๊ะมันจะให้จบกันแค่นี้มันมันจะง่ายไปหน่อยมั้ง แล้วทำไมปล่อยให้เราเกิดมาทำอะไรเยอะแยะแค่นี้แล้วอยู่ๆจะดึงเรากลับไปแล้วเหรอ อ่าแล้วก็เสียดายข้อที่สองสิ่งที่สิ่งที่สองคือว่าเสียดาย สิ่งที่ทำอยู่ นะ อันที่สามก็ก็มานั่งนอนคิดอยู่หลายวันว่า ถ้าตายไปก็ไม่เป็นไรมั้งผม ผม อีวาลูเอทตัวเองว่าผมชีวิตผมเนี่ย ทำอะไรให้แก่โลกใบนี้ไว้เยอะมาก ผมไม่เสียดาย โลกให้แก่ คนใกล้ชิดครอบครัวให้แก่โรงเรียนสถาบันศึกษาให้แก่สังคมผมถือว่าผมสร้างไว้ไม่ไม่น้อยนะฮะเพราะเราก็ไม่เสียดายชีวิต ตกลงคิดสามสี่ข้อแล้วก็ย่อยๆไปอีกหลายอย่างนะคิดลงรายละเอียดหลายอย่างก็ สรุปแล้วมัน มันก็เสียดายข้อหนึ่งว่า ให้เราแข่งบอลไม่ไม่จบให้เราออกจากสนามทำไมนะแต่แต่ไอ้เรื่องกลัวตายไม่มี เดี๋ยวก็ต้องปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราเคยกินเหล้าก็ต้องห้าม นะชอบกินเนื้อสัตว์เนื้ออะไรก็ต้องหยุด แต่นี่หมอไม่ได้ห้ามนะ ไปอ่านหนังสือมะเร็งซึ่งใครละใครซื้อมาให้เป็นกุรุตเลย พอลูกเป็นมะเร็งใครควรซื้อหนังสือให้เยอะแยะนะห้ามกินนู่นห้ามกินนี่แล้วก็ ทำตามเขาหน่อย คือ คำว่าไม่กลัวตายไม่ได้แปลว่ากินเหล้าต่อมันจะตายก็ช่างมันไม่ใช่ ไม่กลัวตายว่าเราไม่ได้กลัวว่าจะตายนะ แต่เวลาที่เหลืออยู่ ที่จะเป็นคนไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ก็ต้องสร้างคุณค่าให้มันใช้ประโยชน์มันมากที่สุด รถคันนี้ยางแตกไปเส้นหนึ่งเหลือสามเส้นก็ต้องวิ่งไประวังระวังให้มันวิ่งได้ไกลที่สุดนะทำนองนั่นนะครับ ก็ไอ้ไอ้ที่กลัวไม่ได้กลัวอะไร นะก็จะหยุดทำตัวเป็นเด็กดีทำตาม ข้อแนะนำจากลูกๆจากอะไรห้ามกินนู่นห้ามกินนี่ครับ ก็ลูกๆก็ช่วยกันหา ติดต่อโรงพยาบาลอะไรรักษาพอหลังจากหลังจากที่กรุงเทพคริสเตียนแล้วเนี่ย หมอที่เป็นหมอ check up ก็ส่งไปให้ specialist แล้วเขาอาทิตย์นั้นไม่มา ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งมาก็ไปถึงไปตรวจเสร็จ เขาบอกคุณต้องรีบทำแล้ว ช้าไม่ได้ นะไม่ได้เป็นเดือนนะเป็นวันคุณต้องรีบไปทำซะเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่ทัน ลูกสาวก็ไป วิ่งเต้นติดต่อได้พบหมอบุญชู ก็ตรวจหมอบุญชูตรวจ ตรวจอยู่สองครั้ง ไปตรวจอยู่สองครั้งเสร็จแล้วก็บอกว่า คิวของผมมาเยอะมากอะนะ แต่คิดว่าพยายามให้เร็วที่สุดเดือนสองเดือนอาจจะได้ ไม่เป็นไรสองเดือนนี้ก็จะมีคิวบักจะแทรกให้ เดือนสองเดือนก็ไม่เป็นไรก็บอกไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรหมอบอกนี่รอได้ อยู่ๆวันรุ่งขึ้นผมเดินอยู่บน บี ที เอส รถไฟรถไฟฟ้าตรง ศาลาแดงอะนะ มี ชายหนุ่มผูกเนคไทเข้ามาทักผมนี่คุณ เออ พรุ่งนี้เย็นนะ มาหาผมนะ เฮ้ผมเป็นคนที่จำคนแย่มากอะนะ ผมว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันสงสัยพ่อค้าพลอยพ่อค้าเพชรมึง ทำไมไม่ไม่เรียกเฮียเรียกอะไรวะเรียก <laughs> ไม่ยกมือไหว้ผมด้วย <laughs> ส่วนใหญ่ผมคนทักผมเยอะนะขอโทษนะ
รู้จัก
รู้จักแต่ ผมจำใครไม่ค่อยได้หรอกเฮ้ยนี่นี่มันไหว้ก็ไม่ไหว้กูเว้ย นึกอีกทีเฮ้ยหมอบุญชูนี่ว่ะเพิ่งเจอมาสองวันก่อนเลยพรุ่งนี้คุณมาหาผมเลยนะพอดีมีคนจองไว้แล้วไม่มา แล้วก็ก็โชคดีไปก็ไปเลยพรุ่งนี้กลางคืนตอนเช้าก็ผ่าเลย วันร่นไปอีกเดือนกว่าสองเดือนนะนะ ที่มันโชคดีว่ามันอยู่ตรงใกล้ๆขอบๆหน่อย มันเลยเฉือนออกไปง่าย ผมนอนอยู่นั่น ห้าหรือหกคืนนะนะแล้วก็กลับบ้าน รู้รู้แต่ว่าไอ้ที่เรากระทันหันเข้าไปเนี่ย ห้องหึ่งก็ไม่มี นะคืนนั้นก็เขาเข็นผมไปนอนห้องนั้นมีคนไข้ประมาณสี่สิบคนนะนะ ติดติดติดกันหมดเลยเตียงห้องรวมแอร์ก็ไม่มี นะ แล้วก็ห้องน้ำมีสองห้อง เราก็มามองเอ๊ะ ฟื้นขึ้นมาก็มองรอบๆตัวเราเป็นอย่างนี้นะก็คนผู้ชายเนี่ยส่วนมากก็ เป็นโรคเดียวกันนะที่ที่ทำทำดูส่วนใหญ่นะก็แย่ๆก็ผ่าตัดมั่งรอผ่าอะไรมั่งนะ นี่เราก็ ลูกๆก็บอกเดี๋ยวจะกำลังวิ่งห้องปัญหายากจริงที่จุฬานะหาห้องให้ ผมบอกไม่ต้องหรอก เขาเขาอยู่กันได้เลยมนุษย์เหมือนกับเราอะนะ ใช่ไหมผมมานั่งคิดตรงนั้นบอกทำไมต้องไปวิ่งวะเขาก็อยู่ได้เราก็เหมือนเขาเขาป่วยเหมือนเราหนักกว่าเราอีก แต่ผมนอนอยู่นั่นสองคืนนะนะก็ได้ห้องห้องห้องที่ดีกว่านั้นคือห้องแปดคน ห้องแปดเตียงห้องดีกว่านั้นห้องแปดเตียง
เดิมอยู่ห้องสี่สิบสองคน
เราก็วัน วัน หมอมาตรวจรู้สึก อีกสองวันให้ผมหัดเดินนะนะ อยู่ในห้องสี่สิบคนนั่นนะผมก็เดินพวกนั้นมองโอ้ยเฮียทำไม เดินแล้วนะเก่งนะเลยขึ้นมาเดินละเดินช้าๆนะ ลากน้ำเกลือไปเรื่อยเดินไป ก็ได้ย้ายไปห้องแปดคน นะ ก็ ประเภทเดียวกันนะคนไข้ หนักๆนะห้องนั้นนะ รู้สึกว่าตอนใหม่ๆนี่มาเอ่อ กลับไป กลับไปดูแผลผ่าตัด แต่ ทำ MRI ต่อทุก เดือนละครั้งอยู่สองเดือนหรือไงสองครั้งแล้วต่อไป พอเลื่อนเป็นสองเดือนครั้งหนึ่งเราเลื่อนเป็นสามเดือนครั้งแล้วก็เป็นห้าเดือนครั้ง ถึงตอนนี้ยังเป็นห้าเดือนครั้ง นะแต่ แต่ปีหนึ่งที่ผ่านมาแล้ว MRI ไม่ต้องทำละทำแต่ ซี ที สแกนอย่างเดียว มันก็มันมีจุดจุดอยู่ที่ตับอะนะใกล้ๆที่ตับแต่มันจะเป็นเป็นไอตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังมัน ก็ต้องเฝ้าแผลด้วย ก็เสร็จแล้ว ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันยังเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่าง ใน
ตั้งแต่วันนั้นนี่คือเมื่อกี่ปีที่แล้ว
ที่ผ่าตัดเสร็จนะคือสี่ปีแล้วครับปีห้าสองครับก็
สี่ปี
อ่านภาษาชาวบ้านในใน report ใน ซี ที scan ใน X-ray ก็เขียน unchanged unchanged ผมก็ไม่รู้เรื่อง unchanged ก็ดีใจแล้วนะ ก็ก็อย่างว่าแผลมันใหญ่มากอะนะแผลใหญ่มากเวลาเดินก็ตัวงองออยู่หลายเดือนอะเกือบเกือบปีอะมันกว่าจะยืดตัวได้ตรงกว่าจะได้คล่องแคล่วก็เกือบเกือบปีอะนะ มันเป็นที่แผลมันคงไม่เกี่ยวกับโรคเลิกอะไรเลยนี่แผลมันมันเฉือนไปเยอะมาก อย่างนี้เลย เพราะเพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องเลื่อยซี่โครงแล้วไง
อืม
เขาเฉือนใหญ่
คืออย่างกรณีคุณจิรกิจ ถ้าไอ้จุดเล็กๆมันเกิดขยายเขาก็ต้องทำคีโมต่อ
ไม่ไม่มีฮะมีถ้างั้นต้องทำต้องต้องต้องทำคีโมอย่างที่อาจารย์พิเชษว่านะแต่ไม่ไม่ไม่หมอไม่ได้ทำไม่ได้อะไร ผมพบตัวผลิตภัณฑ์ก่อนที่ผมจะป่วยซะอีก ก็ผมผมรู้จักกับพิเชษตั้งนานแล้วก็รู้ว่าเขาทำตัวนี้นะ
เราเรียนหนังสือด้วยกัน
ฮะครับ
ตั้งแต่ปีรู้จักตั้งแต่ปีสองห้าศูนย์ห้า
อืม
คือคุณจิรกิจเนี่ย โทรมาหาผม แล้วบอกเออเนี่ยเพิ่งเป็นมะเร็ง นะ แล้วก็เล่าให้ผมฟังแต่ตอนนั้นเราผมก็กำลังเห่อผมก็ไม่รู้นี่ว่าเป็นผมก็เลยส่งไปให้เขากิน นะ ก็เลยส่งให้กินแล้วก็บอกให้กินต่อเนื่องไป ผมผมก็รู้ว่าก้อนใหญ่ก็ตัดหมดแล้วสิ่งที่หัวสิ่งที่หวังก็คือว่าไอ้จุดเล็กๆๆมันจะไม่แพร่ขยาย มันจะไม่ลามนะครับ แล้วก็ คือเราเคลมไม่ได้หรอกว่าเป็นเพราะเรามันทำให้เขาอยู่มาถึงสี่ปีสี่ปีกว่านะแต่ก็เชื่อว่าจากข้อมูลของเรา มันคงถ้ามันจะเริ่มแพร่มันก็คงจะแพร่ช้าแหละนะครับเพราะที่เห็นที่ผ่านๆมามันเป็นเช่นนี้ ก็คุณจรีก็เลยใช้มาต่อเนื่องมา สี่ปีกว่าแล้ว สี่ปีกว่าแล้ว ก็คือน้ำหนึ่งน้ำสามร้อย แคปซูลวันละเก้าเม็ด เป็นอย่างนี้ แล้วตอน ก็ที่คุณจิรกิจเล่าให้ฟังก็คือว่า หลังจากนั้นน้ำหนักก็ขึ้นใช่ไหม
ตอนน้ำหนักก็ก็ตอนผ่าตัดก็หายไป หายไป หกโลหรือเจ็ดโลนะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ปกติแหละ ปกติรู้สึกรู้สึกล่าสุดมันจะหมอบอกอย่าให้มันอ้วนกว่านี้นะ
อืม
ก็ก็ไม่อ้วนนะก็อยู่อยู่อย่างเงี้ย
ที่มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนก็คือ ค่า เอ เอฟ พี
อ่าค่ามะเร็งมันหายมัน
มันหาย
มันขึ้นไปร้อยกว่าตอนนี้มันเหลือ ต่ำกว่าหนึ่งมั้ง
อ่า ครับ
ต่ำกว่าหนึ่งนี่คนปกติทั่วไปนี่ต้องเท่าไหร่ครับอาจารย์
ไม่เกินสิบ
ผมผมผมว่า แต่ละคนมี background มีความคิดมีอะไร ไม่เหมือนกันนะนะแต่ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ ที่ฟังฟังมาที่ประสบกับตัวเองที่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ไม่เป็นอะไรเพราะผมไม่ได้กลัวมัน คืออย่าไปกลัว เนี่ยกลัวมันอยู่กับมัน นะอยู่จะอยากมาก็มาอยู่อยู่ถึง ถึงสมมุติจะแพ้มัน ผมก็ไม่ได้เสียดายชีวิตอะนะผมบอกว่าผมใช้ไปคุ้มแล้ว รถคันนี้จะทิ้งไว้ก็ได้เพราะว่าขับมาเป็น เกือบหลายแสนไมล์แล้วนะก็ไม่คือคือต้องกำลังใจต้องอย่าไปกลัวมันนะ ครับสองที่ระวังตัวผมว่าก็อย่าไปหักโหมกับร่างกายนะเพราะเราไม่ปกติแล้วตอนนี้ ก็ต้องดูแลตัวเองผม นอนสี่ทุ่มห้าทุ่มผมก็พยายามเข้านอนนะนะสมัยก่อนไม่มีทางอะถ้าไม่หลังตีหนึ่งก็ไม่ได้นอน ครับ แล้วก็อาหารการกินก็พยายามกินแต่ตอนนี้ พอพอเราเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินอาหารแล้วเนี่ยมัน มันเปลี่ยนไปเองอะถึงเวลามันก็จะหิว สมัยก่อนบางทีทั้งวันไม่รู้จักคำว่าหิวไม่ได้กินเลยก็ไม่หิว ตอนนี้หิวจะต้องกินถ้าไม่กินมันจะหิวมากมันจะสั่งให้เรากิน นะ
คือมะเร็งตับเนี่ยโอกาสของการรอดมันน้อยมาก นะแล้ว สิ่งที่ผมดีใจก็คือค่า เอ เอฟ พี ซึ่งมันร้อยกว่าเนี่ยซึ่งสูงเนี่ยมันก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหลังสุดมันเหลือหนึ่งจุดกว่าแค่นั้นเองนะก็หมายความว่าตับมีสภาพที่แข็งแรง ที่แข็งแรง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะกลับไปกินเหล้าอีกอย่างที่ผมบอกนะ นะก็คงจะต้องดูแลต่อไปครับ คือเขาอะฉลาดกว่าผมเยอะ เขาผ่านโลกเยอะกว่าผมเพราะนั้นผมไม่ต้องสอนเขาหรอก
คือคือจริงๆคนที่เจอโรคร้ายอะไรเนี่ยนะผมว่าสิ่งแรกเลยอย่าไปกลัวมัน
อืม
อย่าไปกลัวมันเพราะว่าเรากลัวเราแพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะไม่ทันได้แข่งฟุตบอลเลยกลัวแพ้แล้วนะแพ้ไปครึ่งแล้ว
ครับ
แล้วก็ มองโลกในแง่ดีหน่อยผม ผมก็ มีอะไรที่ในชีวิตคนเราผมว่าทุกคนก็มีอ่ะ มีอะไรที่ไม่ค่อยพอใจกับตัวเองไม่พอใจกับความคนที่เคยพบเคยอะไรกันมาในชีวิตนี้นะ ก็อะไรที่เราไม่พอใจ ถ้าถึงก็เกลียดผมว่าผมเกลียดคนน้อยมากนะคงไม่มีแต่ไม่พอใจดีก็เอาแค่ไม่พอใจก็พยายามสลัดทิ้งซะ
อืม
พยายามลืมๆมันซะ คือคือไอ้ negative feeling พยายามเอาออกนะผมว่า แบบ ทำตัวให้มัน อย่าไปโกรธเกลียดอย่าไป อะไรกับใครมากนะทิ้งๆไปก็ มีโอกาสได้มาทบทวนตัวเองกันป่วยแล้วตอนนี้นะตอนป่วยเนี่ยครับ
ผมว่าเป็น factor ใหญ่เลย ที่ทำให้หาย เพราะเราเราก็รู้อยู่ถ้าจิตใจของเราไม่มั่นคงจิตใจของเราว้าวุ่นจิตใจของเราอ่อนแอเมื่อนั้นภูมิคุ้มกันมันไม่สร้าง นะแล้วตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วล่ะร่างกายของเราเนี่ยที่มันเป็นอะไรทั้งหลายแหละเนื่องจากสภาวะภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่สมดุล คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยระยะสุดท้าย ไม่รักษาอะไรเลยก็ไปนั่งสวดมนต์ภาวนากินผักกินปลา ในระยะสุดท้ายนะก็สามารถที่จะหายได้ ผมก็เคยพบคนหนึ่งคุณบนดีนะแล้วก็เป็นขั้นสุดท้ายแล้วก็หาย จากการที่นั่งจำศีลภาวนาเนื่องจากสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา แล้วปัจจุบันนี้เป็นเศรษฐีใหญ่สั่งพืชผักผลไม้จากประเทศไทยไปขายถึงที่โตเกียว สาเหตุก็เพราะว่าในระหว่างที่เขาทำภูมิคุ้มกันให้คือคือจิตใจสบายเนี่ยภูมิต้านทานมันขึ้นนะธรรมชาติมันเป็นอย่างเนี้ย แล้วพอภูมิต้านทานมันขึ้นปุ๊บความสมดุลมันก็เกิดเพราะนั้นไอ้ ที เอส เซลล์ทั้งหลายแหละ มันก็มันเพิ่มขึ้นมา ไอ้เซลล์มะเร็งมันก็โดนจัดการไปเอง เราจะแนะนำให้คน ที่อยู่ในภาวะเสี่ยงอย่างเนี้ย ให้ดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องมั่นใจ ต้องมั่นใจว่าทำอะไร กับร่างกายของเราแล้วที่แน่ที่ต้องมั่นใจที่สุดก็คือว่าต้องปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะนั้นสิ่งที่เราให้คือถั่วเหลืองงาดำฝรั่งบัวบกมังคุดเรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวมาผสมกันยังไงให้มันประสิทธิภาพในการเสริมเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ให้มันเพิ่มขึ้นเยอะๆตามหลักวิทยาศาสตร์สากล เราบังเอิญที่เราทำตรงนี้ได้ก็เพราะว่าเรามีนักวิทยาศาสตร์หลายๆสาขาร่วมกันทำอยู่นะครับแต่ตอนนี้เราก็บอกว่าคนที่เป็นมะเร็งตับ แล้วก็เขาก็ดีขึ้นนะฮะแต่เนื่องจากว่าเขาได้รับการ ยอมรับจากหมอว่าให้ใช้ของเรานะครับถ้าหากว่าหมอไม่ให้ใช้ แล้วก็ไปใช้พอแอบใช้ซ่อนใช้เขาก็ไม่มั่นใจอ่ะเพราะฉะนั้นสร้างภูมิต้านทานลำบากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็เป็นประสบการณ์ของเราครับแล้วก็ต้องต้องทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆครับ แต่ผมก็เริ่มไปบรรยายโรงโรงพยาบาลใหญ่ๆนะโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่ก็เริ่มได้การตอบรับ ว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นวิทยาศาสตร์สากลนะ แล้วก็เป็นเป็นระดับระดับภูมิคุ้มกันวิทยา ล่าสุด ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รายการ Learn to Live ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อจะให้คนที่อยู่ในภาวะ ที่หมดหวัง ได้มีกำลังใจ แล้วก็มีชีวิต ดีขึ้นด้วยการต่อสู้ด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกัน ก็ต้องการให้คนที่ดูแล คนที่อยู่ในภาวะลำบาก ให้มีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็อยู่กับดูแลผู้ป่วยผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างไร Learn to Live ก็เรียนให้รู้อยู่ให้เป็น ที่ผมทำต้องการทำรายการนี้เพราะว่า อยากจะเอาเรื่องความสำเร็จของผู้ป่วยมะเร็งของเรา ซึ่งดีขึ้น เพราะว่ามี ที เอส สิบเจ็ด สร้างขึ้นมาในร่างกายซึ่งเราพิสูจน์แล้ว โดยไม่มีข้อสงสัยใดๆนะครับ แล้วขณะนี้ เราก็เริ่มพบว่าบทบาทของ ที เอส สิบเจ็ด มันมีมากกว่านี้เยอะ นะเพราะฉะนั้นผมกำลังใช้จะจะต่อยอดไอ้ ที เอส สิบเจ็ด ที่พวกเราสร้างขึ้นมาจากการกินแคปซูลง่ายๆจากการกินพืชผักผลไม้เนี่ยที่ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงเนี่ยแล้วมาสร้าง ที เอส สิบเจ็ด ขึ้นมา ขึ้นมาในร่างกาย เรากำลังจะต่อยอด ที เอส สิบเจ็ด เนี่ยไปสู่การดูแลผู้ป่วย นะ ที่มีจำนวนมากในโลกนี้นะครับก็อยากจะบอกว่า เราก็เลยต้องเชิญท่านทั้งหลายที่มีคุณภาพชีวิตดีๆขึ้นจากการสร้าง ที เอส สิบเจ็ด ของเราก็คือคนเป็นมะเร็งทั้งหลายแหละนี่แหละซึ่งเราพิสูจน์แล้วล่ะเกิดขึ้นจากการสร้าง ที เอส สิบเจ็ด แน่นอน เมื่อมันสร้าง ที เอส สิบเจ็ด ขึ้นมาได้ขนาดนี้ แล้วโรค ของคนที่ติดเชื้อเนี่ยติดเป็นที่เป็นปัญหาเนี่ยเพราะ ที เอส สิบเจ็ด ในร่างกายมันมันพร่องไปเนี่ยเราจะช่วยไม่ได้เชียวหรือ นะครับฉะนั้นผมก็เลยต้องเชิญ คนที่มีประสบการณ์และคุณภาพชีวิตดีขึ้นมาสร้างความมั่นใจว่าเราสร้าง ที เอส สิบเจ็ด ได้แน่นอนจากการกินแคปซูลของเราครับ